สหรัฐระงับการ
The U S is halting a major petrochemical shipment to China.
ขนส่งปิโตรเคมี หลักไปยังจีน กระทรวงพาณิชย์สหรัฐกำลังดำเนินการเพื่อระงับการขนส่งอีเทนกว่า สอง ล้านบาร์เรล ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของพลาสติกและเชื้อเพลิงไปยังจีน Enterprise Product Partners ซึ่งเป็นผู้ขนส่งเชื้อเพลิงรายใหญ่ที่สุดรายหนึ่งของสหรัฐ กล่าวว่าได้รับแจ้งในสัปดาห์นี้ว่ากระทรวงมีเจตนาที่จะปฏิเสธคำขอขนส่งของบริษัท และ Energy Transfer ซึ่งเป็นผู้ส่งออกอีกรายหนึ่งก็กล่าวว่าได้รับแจ้งว่าขณะนี้ต้องมีใบอนุญาตในการขนส่งอีเทนไปยังจีน ข้อจำกัดดังกล่าวเกิดขึ้น ในขณะที่ความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีนยังคงทวีความรุนแรงขึ้น แม้ว่าการเจรจาเมื่อเดือนพฤษภาคมจะทำให้ภาษีศุลกากรต่างตอบแทนบางส่วนลดลงแล้วก็ตาม เมื่อไม่นานมานี้ทั้งสองประเทศได้กำหนดข้อจำกัดในการส่งออกทรัพยากรที่สำคัญ จีนได้จำกัดการส่งออกแร่หายากที่จำเป็นสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และการป้องกันประเทศ ในขณะเดียวกันสหรัฐได้ห้ามการส่งออกเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ขั้นสูงไปยังจีน แม้จะมีการสงบศึกชั่วคราวเมื่อเดือนพฤษภาคม แต่ข้อจำกัดใหม่เหล่านี้ก็ทำให้ถึงความขัดแย้งที่ร้าวลึกในความสัมพันธ์ทางการค้า ปักกิ่งยังคงเก็บภาษีโพรเพนจากสหรัฐ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่คล้ายกับอีเทน แม้ว่าจีนจะสามารถจัดหาโพรเพนจากสถานที่ต่างๆ เช่นตะวันออกกลางได้ แต่จีนก็มีทางเลือกน้อยมากเมื่อพูดถึงอีเทน นั่นคือสาเหตุที่จีนยกเว้นภาษีอีเทน เนื่องจากสหรัฐเป็นประเทศเดียวที่ส่งออกอีเทนไปยังต่างประเทศ อีเทนเป็นส่วนผสมสำคัญที่ใช้ในการผลิตพลาสติก และกลายเป็นส่วนหนึ่งของสินค้าส่งออกหลักของอเมริกาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ตามข้อมูลของ Enterprise Product Partners วอชิงตันเชื่อว่าการขนส่งเหล่านี้อาจช่วยเสริมสร้างศักยภาพทางทหารของปักกิ่งได้ ในทางกลับกัน นักวิเคราะห์เตือนว่า การที่สหรัฐจำกัดการส่งออกอีเทนไปยังจีน อาจส่งผลกระทบต่อรายได้ของผู้ส่งออกพลังงานของสหรัฐอย่างรุนแรง การเคลื่อนไหวดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อตลาดส่งออกพลังงานที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของสหรัฐ เนื่องจากการซื้อในปริมาณมากขนาดนี้มีแต่จีนเท่านั้นที่เป็นผู้ซื้อ